แล้วเราก็กดรวมไปเลย นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Laser Channel นะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ รอบนี้เราก็อยู่กันในเกม A3 Still ALIVE นะครับ โดยรอบนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆสายฟรีและผู้เล่นมือใหม่นะครับที่เพิ่งโหลดเกมมาเล่นนะครับ ว่าจะเล่นยังไงให้ตามเพื่อนทัน แล้วก็จะเล่นยังไงให้อยู่ภายในเกมนี้รอดนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องเติมนั่นเองนะครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะมาแนะนำไอเทมรายวันที่เราควรจะซื้อนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ด้านมุมขวาบนนะ ไอตรงรถเข็นตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกไอ้ร้านค้ารายวันด้านขวาตัวนี้นะครับนี่ ทุกวันนะครับมันจะมีไอเทมให้เรากดรับก็คือไอ้ขวดตัวนี้นั่นเองนะครับโดยที่ไอ้ขวดตัวนี้มันมีผลยังไง มันจะช่วยในการที่เราเพิ่มแต้มไอ้ตัวนี้นั่นเองนะครับโดยที่เราสังเกตยังไงนะครับก็คือมันจะมีโบนัสขึ้นมาแบบนี้นะครับไม่ใช่อันนี้ นี่โบนัสนะครับอยู่ด้านข้างแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าลูกศรเนี่ยอยู่ที่สีเหลืองนั่นเองนะครับโบนัสที่เราจะได้ก็คือเป็นแถบขั้น2ฝั่งนี้ทั้งหมดนั่นเองนะแต่ถ้าลูกศรตัวนี้ไปชี้อยู่ตรงสีแดงนั่นเองนะครับเราก็จะได้ ด้านสีแดงนั่นเองนะครับมันก็จะได้น้อยลงนั่นเองนะ โดยที่ไอหินตัวนี้เราก็กดใช้ได้เลยนะครับมันจะอยู่ในกระเป๋าเรา แบบนี้ เดี๋ยวผมหากันนะนี่นะครับนี่ กดใช้ได้เลยนะครับก็เลือกจำนวนครั้งเอานะมันก็จะเพิ่มให้นะ250แต้มนั่นเองนะครับหรือไม่ก็รอรีได้นะครับตัวเกมก็จะรีให้เพิ่มขึ้นมานะครับก็อยู่ประมาณที่ไม่แน่ใจว่าตี 5หรือเที่ยงคืนนะ มันจะรีเพิ่มแต้มตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะไปซื้อเพิ่มก็กดที่ร้านค้าตัวนี้ได้นะครับนี่มันจะมีขายอยู่ นะนี่นะครับอันนี้จะเป็นเพชรเติมนะครับแล้วก็ยังมีแบบให้เราแบบเติมฟรีนะครับนี่อยู่ตรงร้านค้าตัวนี้นะครับก็คือร้านค้ารายวันตัวนี้นะให้เพื่อนเข้ามาเลือกหัวข้อแรกนะครับนี่มันจะใช้300เพชรนะครับที่เราจะได้ภายในเกมนั่นเองนะครับส่วนสีขาวนี่คือเราต้องเติมเข้าไปนะ อันนี้จะเป็นแบบรายเดือนนั่นเองนะครับที่เราสามารถกดรับไอ้ขวดตัวนี้เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับภายใน28วันนี้อันนี้ก็ แนะนำให้เพื่อนซื้อนะครับหรือว่าจะซื้อแบบ7วันก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่เพชรฟ้าภายในเกมนี้หาง่ายอยู่นะครับ อันนี้นะครับเป็นไอเทมส่วนแรกนะครับที่เราควรจะซื้อนั่นเองนะครับถัดลงมานะครับนี่มันก็จะมีไอเทมตัวละครนะครับเลือกซื้อรายวันนะแล้วก็เลือกตัวละครตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็น คูปองนะครับในการที่เราจะเอาไว้เข้า dungeon รายวันนั่นเองนะครับก็จะมีทั้ง raid นะครับแล้วก็มีทั้งเมืองนะครับอันนี้พวกนี้เลยนะก็คือใครที่อยากจะลงซ้ำนั่นเองนะก็ต้องมาเสียเพชรในการซื้อแบบนี้นะครับก็1ครั้งต่อวันนะอันนี้นะแล้วก็ยังมีการใช้เงินภายในเกมนะครับซื้อการ์ด monster ได้ด้วยเหมือนกันนะ นี่อันนี้ก็หน้านี้ควรซื้อเหมือนกันนะ ส่วนอันนี้ก็คือตั๋วกวาดล้าง quest พื้นที่นะครับอันนี้ แล้วถัดมานะครับอันนี้จะเป็นหิน up skill นั่นเองนะนี่เราจะต้องใช้หินพวกนี้ในการอัพนะครับโดยที่หินพวกนี้เราก็ไปที่พัฒนานะครับแล้วก็กิลแบบนี้ นะ แล้วก็ เลือกนะครับนี่สีแดงจะใช้ในการอัพ skill กดใช้นั่นเองนะส่วนสีฟ้าจะใช้อัพ skill passive นะครับหรือ skill ติดตัวของเรานั่นเองนะครับนี้เพื่อนๆก็เลือกอัพนะครับหรือว่าจะอัพตามผมก็ได้นะครับแรกๆนะมันยังไม่เปิดถึงอันนี้ผมเลยอัพเป็น HP ไปก่อนนะนี่แบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกอัพได้นะครับก็คือเวลามันเปิดแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาอัพอันที่เราอยากจะอัพนั่นเองนะ เหมือนกันเลยนะครับนี่จะเป็นการเพิ่มแบบนี้นะครับก็คือจะเพิ่มตามระดับนะครับก็คือหินยิ่งสูงนะครับ EXP ที่ได้ก็จะยิ่งเยอะนั่นเองนะแล้วก็เลือกเอานะครับว่าจะอัพอันไหนอันนี้ก็จะเป็นหินอัพ skill นะครับ ถัดมานะ ก็ จะมีไอหินพวกนี้นะครับนี่ไอหินทั้ง4แบบแบบนี้นะครับขาวเขียวเหลืองแดงเนี่ยมันคืออะไรนะมันก็คือหินที่เราเอาไว้เปิด เสาแดงนั่นเองนะอันนี้ผมเรียกเป็นเสาแดงนะครับโดยที่เสาแดงนั้นจะกระพริบเหมือนใน map แบบนี้เลยนะเนี่ยที่ผมชี้แบบนี้เลยนะให้เพื่อนสังเกตโดยที่เปิด map แบบนี้นะครับนี่มันจะเป็นเสาแดงถ้าเป็นขึ้นรูปแบบนี้แสดงว่ามีคนเปิดอยู่นะมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็จะเป็นแบบว่ามี monster เกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับประมาณ2นาทีหรือ3นาทีนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เราก็ต้องช่วยกันตีนะครับไม่ว่าจะใครก็ได้นะครับภายใน map เข้ามาช่วยกันตีนะพอตีครบนะครับฆ่าบอสได้นะมันก็จะได้ทั้งเงิน ได้เงินนะครับแล้วก็ได้หินเปิด ไอตัว อุปกรณ์นั่นเองนะครับก็คือพวกไอหินพวกนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไอหินพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินมาให้ดูนะแล้วก็ได้ EXP นะครับไอหินที่เราต้องใช้ในการแยกอุปกรณ์นะครับนี่ไอหินสีม่วงพวกนี้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหม มันก็จะได้ไอเทมพวกนี้ด้วย แนะนำนะครับก็คือใครที่เป็นคนกดเปิดจะได้เยอะกว่าคนที่ไม่ได้เปิดนะ ก็คือใครเปิดก็จะได้ไอเทมเยอะกว่านั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาซื้อไอเทมพวกนี้ไว้กันด้วยแล้วกันนะครับเป็นแบบรายวันนะนี่ หน้านี้เลยนะครับนี่ซื้อให้ครบนะครับพอเลเวลถึงก็ซื้อไว้นะก็ใช้เงินไม่เยอะนะครับอันนี้นะ ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าหินตีบวกอุปกรณ์นั่นเองนะครับด้านบนคือหินตีบวกอุปกรณ์แล้วก็อาวุธนะครับ ป้องกันแล้วก็อาวุธนะส่วนด้านล่างจะเป็นเครื่องประดับนั่นเองนะอันนี้เราก็สามารถใช้เงินในเกมซื้อได้นะแล้วก็ใช้เพชรฟ้าซื้อได้เหมือนกันนะก็มีจำกัดเป็นรายวันนั่นเองนะอันนี้ก็ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนี่แล้วก็จะมีพวกกล่องหินอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนี่ ส่วนไอ้พวกนี้นะครับก็เป็นไม่ต่างกับว่า gem นั่นเองนะครับ gem ที่เราเอาไว้ใส่อุปกรณ์นี่โดยที่ไอ้พวก gem พวกเนี้ย นี่เราจะต้องใส่แบบนี้ ไม่ใช่อันนี้ไม่มีรูนะครับ อันไหนที่มีรูจะเป็นแบบนี้ นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา กดเข้าไปอัปเกรดนะครับ เลือก หินนี่นะครับ แล้วก็เลือกแบบนี้ แล้วก็เลือกตามสีนะครับ โดยที่ ไอสีหินเนี่ย นะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นสีเขียวก็ตามนะ แต่จะมี option เยอะแยะให้เราเลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลด damage cri กายภาพนะ หรือว่าเพิ่ม HP ให้เรานั่นเองนะ นี่ หรือว่าความสำเร็จ cri เวทนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องเลือกกดใส่เอาเองนะครับ แล้วเราก็ยังอัปเกรดให้มันได้ด้วยนะ ไอ้พวกหินพวกนี้นะครับ นี่ เลือกอันสุดท้ายนะ แล้วเราก็เลือกนะครับ อัปเกรดแบบนี้นะ แล้วก็เลือกจำนวนครั้งที่เราต้องการตีบวกไปนะครับ ถ้าติดมันก็จะเลื่อนขั้นให้ ถ้าไม่ติดก็ยังอยู่ ก็ของก็จะหายไปนะครับ หินก็จะหายไปนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นไอเทมนะครับ ที่เราควรที่จะเข้ามาซื้อนะ รายวันนะ ก็ทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้นะ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายสัปดาห์นะครับ ไออันแรกเนี่ยเราก็จะสามารถกดซื้อได้นะครับ สัปดาห์ต่อสัปดาห์นั่นเองนะ อันนี้มันยังไม่ครบสัปดาห์นะครับ มันก็เลยยังไม่รีให้เรานั่นเองนะ แล้วก็ไอเทมพวกนี้นะครับ ก็จะซื้อได้เหมือนกันนะ แต่จะต้องมีกิลนะ แล้วก็ยึดครองนะได้นะครับ ถึงจะสามารถเปิดให้ซื้อพวกนี้ได้นั่นเองนะครับ มันก็จะมีระบบกิลนะครับ ให้เราเข้าร่วมเดี๋ยวผมแนะนำอีกทีนะครับ โดยที่ ไอระบบกิลเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูเลยแล้วกันนะ นี่ระบบกิลนะครับ มันจะมีนี่สถานะยึดครองอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ให้เพื่อนๆเข้ามาเข้าร่วมอะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีกิลที่ยึดครองไปแล้วแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถซื้อไอเทมภายในหน้าเมื่อสักครู่ได้ นั่นเองนะ นี่ไอหน้านี้นะ นี่พวกนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เหนือไปกว่า คนที่ไม่ได้มีกิลนะ สักเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะ ถัดมาครับหน้านี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นการ์ดที่เราเอาไว้ใช้ในการ ย้าย ค่าตีบวกไปหาอุปกรณ์ชิ้นใหม่นั่นเองนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมบวกอุปกรณ์อยู่ที่บวก21 ใช่ไหมครับ ถ้าผมต้องการที่จะย้ายออฟนะครับ อย่างเช่นนะ นี่ ผมต้องการที่จะย้ายออฟก็คือจะเอาไออันเนี้ย ย้าย21ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ไปหาไอเวล60ตัวเนี้ย นะ แต้มตีบวกมันจะลดลงนะครับ พอขึ้นเวล20 ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยมันจะตียากขึ้นแล้วนะ เห็นไหมครับ แต้มมันลดลงจาก21ผมเหลือแค่20ถ้าผมกดย้ายไปเห็นไหมครับ มันจะต้องใช้ไอ้การ์ดพวกนี้นะครับ เราก็ต้องกดติ๊กใช้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่มีไงเราต้องกดติ๊กใช้ก่อนนะ แล้วก็กดตีบวกนะครับ ค่าตีบวกเราจะไม่หายไปนั่นเองนะ โดยที่ไอ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ นี่ นี่ไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้มันก็จะมีค่าแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นอันแรกนะครับ ก็คือสามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ที่มีเลเวลต่ำกว่า 23 นั่นเองนะครับ หรือว่าอัปเกรดที่ 23 ก็คือ ตั้งแต่ 23 22 21 เนี่ยต้องใช้การ์ดใบนี้ในการป้องกันนะครับ เวลาที่เราจะโอนย้ายไปหา อุปกรณ์ชิ้นอื่นที่ดีกว่านั่นเองนะครับ อันนี้นะถัดมาก็คืออัปเกรดต่ำกว่า 25 ก็คือ 25 24 23 22 21 นั่นเองนะครับ ต้องใช้การ์ดใบนี้นะครับ ก็สะสมเพชรฟ้าแล้วก็มาซื้อกันนะ และอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อัพเลเวลต่ำกว่า 28 ก็คือ 28 27 26 25 ลงมานั่นเองนะครับ อันนี้นะก็เป็น อีกส่วนสำคัญนะครับ ที่เวลาเราเลื่อนขั้นอย่างเช่น พอเราเวล up ไป 90 อะไรเงี้ย แล้วเราต้องการย้ายค่าตีบวกไปหาอุปกรณ์ 90 หรือไอเทมที่มันให้ออฟดีกว่านะ เราก็จะต้องใช้ไอ้พวกการ์ดพวกนี้แหละนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะไปตีบวกใหม่นะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ชิลๆอยู่แล้วนะ อยากจะตีบวกเองขึ้นมาใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียเพชรซื้อไอ้พวกนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนไอ้การ์ดใบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่ตีบวกสำเร็จ อย่างเช่นว่า ตอนนี้นะ นี่เดี๋ยวผมตีบวกให้ดูนะ เดี๋ยวติดตั้งไปก่อนนะ อัปเกรดนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ไอ้การ์ดตัวนี้นะ เรากดใช้เห็นไหมครับ จาก 4% กดใช้เป็น 7% นั่นเองนะ เกมนี้นะครับ จะไม่มีการตีบวกและอุปกรณ์หายนะ คือกดตีไปเหอะนะ จะติดหรือไม่ติดก็ไปวัดดวงกันเอานะ อันนี้นะ ส่วนไอ้การ์ดใบนี้หาไม่ยากนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อเลยนะ มีตั้ง 57 ใบนะ โดยที่ไอ้การ์ดพวกนี้เราจะได้จากการที่เดิน quest เขียว 1 แล้วนะครับ กับ 2 นะ ได้ quest รายวันนะ นี่กิจกรรมวันนี้นะครับ ที่เราเล่นๆเห็นไหมครับ นี่มันจะมี แจกเหมือนกันนั่นเองนะ ก็ไม่ยากนะครับนี้ทำไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ยังได้ไอเทมด้านล่างอีกด้วยนะ นี่ แล้วก็ยังได้เพชรฟ้าด้วยเห็นไหมครับ นี่เพชรฟ้าแจกตั้งหลายก้อนนะ นี่เห็นไหม นี่ยังมีแจกอีกนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งส่วนสำคัญนั่นก็คือ quest นะครับ quest รายวันที่เราควรจะที่จะเข้ามา ทำให้ครบทุกวันนั่นเองนะครับ ก็ จะได้ เพชรฟ้าไปสะสมเก็บไว้นั่นเองนะครับ อันนี้ส่วนถัดมานะครับ ระบบ quest หลักอะไรพวกนี้นะครับ หรือ quest อะไรที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 3 สีแบบนี้แหละนะ ให้เพื่อนทำให้ครบนะครับ แล้วก็ไอ้ระบบ quest ตัวสีเขียวเนี่ย ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือ เวลา มันมี quest ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นะครับ อันนี้นะ ไอ้ระบบตัวนี้คือ quest สีเขียวนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนหานะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเห็นไหมครับ มันมีไอเทมดีอยู่นะครับ ก็คือแจก summon 5 ดาวเลยนะ เราควรที่จะทำนะครับ โดยที่ในการทำนั้นอ่ะ มันจะมีเงื่อนไขอย่างเช่นนะครับ นี่ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะทำ quest นี้ได้เราจะต้องมีค่าชื่อเสียง 10,000 ก่อน ตอนนี้ผมมี0นี่คือค่าชื่อเสียงตัวนี้นั่นเองนะ ผมมีอยู่0นะครับ ผมเลยยังทำ quest นี้ไม่ได้นะ ผมก็จะต้องทำ quest ให้มันปลดล็อกมันหน้านี้ก่อนนะ โดยที่ว่าทำ quest พวกนี้ให้ครบนะครับ แล้วก็ถึงจะสามารถมาทำไอ้ quest พวกนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็คือประมาณนี้นะ ก็คือให้เพื่อนๆเลือกทำนะครับ เลือกทำ quest ที่มันได้แต้มเยอะๆนะครับ โดยที่สังเกตจากไอ้สีเทาอันนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะบวกเพิ่มให้นะ หรือว่าไป bot ก็ได้นะครับ กด quest นะครับ แล้วก็กดเคลื่อนย้ายไป แล้วก็ไปตีมอนใน map นั้นๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต้มตัวนี้ก็จะขึ้นเหมือนกันนะ ก็พยายามหาทำ quest ที่มันดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็กดเคลื่อนย้ายแล้วก็ทำไปได้เลยนั่นเองนะครับ โดยที่ประมาณเวล 70 ขึ้นไปแล้วเนี่ย เราสามารถรีได้ 1 รอบนั่นเองนะครับ ก็คือใน 1 วันมันรีให้แล้วประมาณตอนเที่ยงนะครับ มันรีปุ๊บเราทำหมดใช่ไหมครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรารีอีกรอบ เราก็ต้องกดรีแบบนี้ได้นะครับ จะใช้เพชรหรือว่าใช้การ์ดรีแบบนี้ก็ได้นะครับ ไอ้การ์ดรีแบบนี้นะคะ ก็คือได้จาก login รายวันนะ ก็มีแจกเหมือนกันนะครับ อันนี้นะ นี่ก็จะมีแจกเหมือนกันนะ ไอ้การ์ดพวกนี้นั่นเองนะ ก็พยายามอย่าลืมเข้ามา login พวกนี้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีแจกนะครับ นี่ เดี๋ยวก็ คืนนี้นะครับ หรือว่าตอนเที่ยงของพรุ่งนี้ก็จะมีแจกไอเทมตัวนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมนะครับ เปิดกล่องนะครับ เพื่อหา ไอเทมนะครับ เครื่องประดับวีรชนนะครับ 1 ชิ้นเลยนะ นี่จากหน้านี้ดูดิผมเปิดจะหมดอยู่แล้วยังไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็วัดดวงกันเอานะ มันก็จะได้แต้มตัวนี้นะครับ ก็เข้ามากดรับได้นะครับ มันก็จะได้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มันได้ 3 แต้มแล้ว แต่ก่อนมันได้แค่2นะครับ ก็คือต้องซื้อเอง 1 ด้วย แต่ตอนนี้มันแจกอยู่ 3 อันแล้วนะ แล้วก็ยังมีนะครับนี่ login เล่นในเกมนะครับ ให้ครบนะครับ ก็จะได้รับไอเทมด้านล่างนี้ด้วยนะ แล้วก็ยังถ้าเราออฟไลน์ไปนะครับ ก็ยังได้รับไอเทมเหมือนกันนะ จากหน้านี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากดด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ นะ แล้วก็ยังมีพวกไอเทมที่เรา สามารถเข้ามาเก็บได้นะครับ ก็ต้องรอเวลานะครับ มันถึงจะรีแล้วก็ให้เราเข้ามาเก็บได้นั่นเองนะ ถัดมานะครับ อันนี้มันก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราร่วมสนุกนะครับ มันก็จะได้รับไอเทมเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะช่วยให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ไอกิจกรรมตัวนี้นะครับ ก็จะมี quest ต่างๆ ให้เราร่วมทำนะครับ ก็คือไม่ยากเลยนะ นี่พอเราทำครบนะครับ ก็จะได้รับไอเทมด้านล่างด้วยนะ ก็แจกไอเทมพวก summon อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไปรวมได้หรือ up level ให้มันได้ด้วยนะครับ ก็เป็นส่วน สำคัญนะครับที่จะทำให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็จะมี ไอพวก login นะครับ อันนี้ผม login ผ่านไปแล้วนะครับนี่ แล้วก็ยังมี up level นะครับให้ถึงนะ นี่ก็จะได้รับไอเทมพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ได้วีรชนเวล 80 เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นกิจกรรมเติมนะครับเมื่อสักครู่นี่อันนี้ นี่อันนี้นะครับ จะต้องเติมเนาะนี่ถึงจะได้พวกนี้นะครับ ก็ ถัดไปนะครับที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งนะครับก็จะมีการตีบวกนั่นเองนะครับพยายามตีบวกให้ได้ประมาณแบบผมนะครับนี่อันนี้นะเพราะว่าเวลาเราเดิน quest ในเรื่องไปแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่จะมีบอสให้เราเข้ามาตีนะ โดยที่ ถ้าเราค่า CP เนี่ยมันไม่สูงหรือว่าไม่เพียงพอเนี่ยอาจจะไม่ผ่านได้นะครับอันนี้ก็พยายามตีบวกด้วยนะครับให้มันบวก20ขึ้นไปก็ได้นะอันนี้นะอันนี้ส่วนแรกนะครับถัดมานะครับก็ระบบ summon นั่นเองนะนี่ โดยที่ไอ้ระบบพวกนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้เราด้วยนะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะแนะนำให้อัพตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่มันแจก5ดาวนะครับได้ตัวไหนก็อัพตัวนั้นไปก่อนนะครับสักตัวหนึ่งนะอัพให้มันเป็นตัว main สักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยสร้างตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับแบบนี้เลยนะครับโดยที่ไอ้ summon พวกนี้เนี่ย ผมก็จะแนะนำนะครับก็คือพวก ตัวที่แนะนำเลยนะก็จะมีไอ้ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยนะนี่ ฟอร์เรนนะนี่ครับตัวนี้เลยนะ มันดียังไงนะก็คือเห็นไหมครับมันบอกว่าแสดงดนตรีอย่างดุเดือดและทำให้พลังโจมตีของพวกพ้องเพิ่มขึ้นนะครับ 28.1% เลยนะภายใน 20 วิเลยนะครับอันนี้คือระดับ 3 ดาวนะครับ คือถ้าเป็นระดับสูงกว่านี้นะนี่อย่างเช่น 5 ดาวเห็นไหมครับเพิ่มตั้ง 47.1 เลยนะครับอันนี้นะ อันเนี้ยเป็นตัวที่ผมแนะนำเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มให้ตัวมันเองนะมันเพิ่มให้คนหรือผู้เล่นที่อยู่ในวงของมันวงของ skill ของมันนั่นเองนะอันนี้คือตัวแรกนะครับที่ผมแนะนำนะ แล้วก็ ตัวที่2นะครับก็คือไอตัวนี้ ไหนว่า นี่ครับตัวอีกาตัวนี้เนี่ย เพราะว่าจะมี skill นะครับมอบ damage นะครับ500 กว่าแต้มเลยนะอันนี้5ดาวนะครับมอบ damage นะครับ โดยที่เป็นการโจมตีและติดสถานะพิษด้วยนะครับแล้วก็จะ burn ด้วยการติดพิษเนี่ย9วิเลยนะครับอันนี้ก็ใช้กับบอสได้ดีเหมือนกันนะอันนี้แนะนำนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็ตัวระดับเกรดวีรชนนะเท่าที่ผม ดูมานะครับก็มีตัวนี้แหละครับที่น่าสนใจเลยนะครับเห็นไหมครับ มันไม่ได้เขียนบอกว่ามันจะเพิ่มให้แต่ summon นะมันเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 25% นะครับแล้วก็สร้าง damage ด้วย700 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะนี่เห็นไหม อันนี้นะครับแล้วก็ น่าจะเป็นไอตัว แก่ๆนะครับ
I'm Wizard Tiaring. Don't ask how old I am.
อยู่ไหนว่า ไม่แน่ใจนะ ตัวไหนนะ นี่ตัวนี้นะครับก็ดีเหมือนกันนะเห็นไหมครับเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันของผู้อัญเชิญอีกตั้ง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะอันนี้เวล7ดาวนะครับนี่เห็นไหม ถึงไม่ต้อง7ดาวก็ได้นะครับได้ประมาณ5ดาวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับนี่เพราะว่าเราอัปเกรด skill ให้มันได้นั่นเองนะ อันนี้นะอันนี้ summon ที่ผมแนะนำนะครับส่วนถัดมานะครับวิธีการพัฒนา summon นะโดยที่ขั้นแรกเนี่ยมันจะมีแบบเลื่อนขั้นนะโดยวิธีการเลื่อนขั้นนั้นเราจะต้องอัพนะครับเกรดระดับ3ดาวขึ้นไปนะ3ดาวก็ใช้ได้แล้วนะฟังก์ชันนี้นะโดยที่เราอัปเกรดเวล40เต็มแล้วเราก็มาเลือกแบบนี้นะครับไอ้พวกนี้จะเป็น item ที่ได้มาจาก การเดิน quest อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมานะหรือถ้าเราไม่มีเนี่ยเราต้องหาตัวมันเองนะ เป็นแบบเลเวล1แบบนี้นะครับแล้วกดเลือกแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วกดรวมไปนะมันจะได้เป็น5ดาวนะหลังจากนั้นนะครับถ้าเราอยากจะรวมแบบนี้อีกเราก็จะต้องทำให้เป็นเวลตัน1ตัวก็คือเวล50นะแล้วก็ใช้อีก2ตัวนั่นเองนะครับตั้งแต่5ดาวขึ้นไปจะต้องใช้2ตัวนะ แบบนี้นะอันนี้ขั้นแรกนะครับวิธีการเลื่อนขั้นของตัว summon นะ ถัดมานะอันนี้จะเป็นการรวมนั่นเองนะโดยที่วิธีการรวมนั้นเราก็ใช้ตัวระดับ5ดาวเท่านั้นขึ้นไปนะครับ จะเป็นเลเวล1ก็ได้นะครับไม่ต้องเลเวลตันก็ได้นะครับนี่เลือกแบบนี้นะครับเลือกให้ครบนะเลือกให้ครบ3ตัว4ตัวแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะมีโอกาสเลื่อนขั้นได้เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวต้องถอดไอตัวพวกนี้ออกก่อนนะ นี่ ถอดออกนะครับ แล้วก็รวมแบบนี้เลยนะอันนี้ผมก็จะเลือกเป็น ตัวนี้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 แบบนี้นะครับใช้เงิน 500,000 เห็นไหมครับ โซที่ใช้เป็นวัตถุดิบจะหายไปนั่นเองนะแบบมานี้นะแล้วเราก็กดรวมไปเลย นะครับ
Isn't playing alone boring?
โอ้ โชคดีมากเลยได้ตัวที่ผมอยากได้พอดีเลยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการเลื่อนขั้น5ดาวนะเราก็มาเลือกแบบนี้แล้วเราก็กดใช้แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ มาอัพเลเวลให้พี่แกนะโดยที่การอัพเลเวลเราก็เลือก monster ที่เราไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้นะครับก็จะเพิ่มเลเวลได้แบบนี้เลยนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับ วิธีนะครับที่จะทำให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นแล้วก็ผ่านบอสง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะมีบอสเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องสีฟ้าเนี่ยแหละนะให้เราได้ตีนะครับ ส่วนระบบ quest นะครับสีแดงเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาให้นะครับเวลาเราเดิน quest สีฟ้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเด้งขึ้นมาให้นะครับก็แนะนำให้พยายามกดทำไปด้วยนะมันก็จะไม่มีอะไรนะครับมันก็จะได้ทั้ง EP แล้วก็เงินอะไรพวกนี้เหมือนกันนะก็อย่าลืมกดทำด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ แล้วก็ระบบถัดมานะครับ ตัวเกมก็จะมีระบบ dungeon รายวันนั่นเองนะครับนี่ กดเข้ามานะครับ กด 3 ขีดมุมขวาบนนะ แล้วก็เลือกผจญภัยทั่วไปแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นแบบลงแบบเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะมีแบบลงแบบเป็นปาร์ตี้แบบนี้นะครับ ก็จะมีจำนวนให้นะครับ2รอบนะต่อวันนะ หรือว่าจะซื้อการ์ดเพิ่มก็ที่ผมแนะนำไปนะครับนี่ไอ้การ์ดพวกนี้จะใช้กับไอ้พวกนี้นั่นเองนะครับ นี่จะเป็นปาร์ตี้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ยังมีไอ้อันนี้ด้วยนะครับ แต่มันไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้มันก็คือไอ้เสาสีแดงที่อยู่ใน map ที่ผมแนะนำไปเมื่อต้นคลิปนั่นเองนะครับนี่ ก็อย่าลืมมาลงให้ครบนะครับ ก็มี 1 2 3 นะ แล้วก็มีอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น หอคอยนะครับ ให้เราไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็จะได้รับ ประดับแล้วก็ไอเทมพวกนี้นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมมาลงด้วยนะ แล้วก็ยังมี dungeon นะครับ เพิ่มอีกนะครับนี่แบบนี้นะครับ โดยที่ไอ้ dungeon พวกนี้มันจะ เปิด ตามเวลานะครับเนี่ยอีก 7 นาทีมันจะเปิดให้เราได้เข้าร่วมนะครับ ก็มารอนะครับ ก็จะได้รับไอเทมพวกนี้ด้วยนะ ถัดมานะครับก็จะเปิดอีก38 นาทีนะครับ ก็ได้รับไอเทมพวกนี้ก็เข้ามาร่วมสนุกพวกนี้นะครับ ได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถกดจองได้แบบนี้นะครับนี่กดจองเข้าร่วมแบบนี้นะ แล้วก็ยังมีระบบ Dungeon Guild นั่นเองนะครับ ก็คือเข้าไปตีบอสนะ ก็จะได้รับไอเทมพวกนี้ด้วยนะ ส่วนใครที่มีกิลนะครับ ก็พยายาม สอบถามหัวกิลอะไรพวกนี้นะครับ ว่าเขาจะเปิดวันไหนนะ เพราะว่าจะต้องเป็นหัวกิลหรือรองกิลเนี่ยแหละนะ เป็นคนเปิดเท่านั้นนะครับ ห้องบอสนะ ก็จะได้รับไอเทมพวกนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุบัติเงามืดนั่นเองนะ ก็จะมีให้เราเข้าไป PVP นะ กับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับ ก็เป็นเวลาเหมือนกันนะ อีก 14 ชั่วโมงถึงจะเปิดนั่นเองนะ นี่เป็นโหมด PK นะครับ แล้วก็ ยังมีสงครามกิลด้วยนะครับ แต่ต้องรออีก 5 วันนะ ถึงจะเข้าร่วมได้ แล้วก็ได้รับไอเทมพวกนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระบบนะครับของไอตัวเกมนี้นะครับ พอเราประมาณเวล 70 หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ มันจะมีการเปิดโหมด PK นะครับ นี่มุมซ้ายบนตัวนี้เลยนะครับ กดต่อสู้นะครับ หรือว่าสังหารอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถ ฆ่าผู้เล่นที่อยู่ในแมปได้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่นนะครับสำหรับสายฟรีนะ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูแล้วกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับ แล้วก็ทำตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนนะครับ อยากทราบข้อมูลตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามผมใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ โอเคครับ ยังไงก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆและเทคนิคแบบนี้ที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับผม